สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัดเลขเด่นสามตัวของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟนะครับ งวดที่ผ่านมาหนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ หนึ่ง สอง สามก็จะมีเลขสามนะครับลงไปด้านล่างเข้าหลักสิบ หวยออกหก แปด เจ็ด สาม หก ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เด่นกำลังวันพุธ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้สี่หนึ่งห้าทุกท่าน ตามนี้นะครับเด่นวันพุธคำนวณได้สี่หนึ่งห้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่งห้าหกเจ็ด ก็เข้าสองตัวนะครับ คือหกกับเจ็ดทุกท่านเข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย ย้อนไปอีกงวดก็เข้าสองตัวนะครับมีห้ากับหก งวดที่ออกห้าหกสาม ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนทางงวดใหม่ สิบหก เมษายนก็คือใบฝั่งทางขวาครับ แอดหอยขมคำนวณได้ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ตามนี้ทุกท่านวันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับสูตรคำนวณเลขติดบนของแอดหอยขม งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ขอให้โชคดีทุกท่าน มาต่อกันที่สูตรคำนวณเลขติดบน ของอาจารย์วันชัยงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มีเลขแปดนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกหกแปดเจ็ด ทางเดินเลขของอาจารย์เจ็ดงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ ได้เลขชนเด่นสี่ตัวก็คือสอง สาม เจ็ด แปดทุกท่าน ใครตามสูตรนี้อยู่มาแล้วนะครับ แนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย งวดใหม่ได้สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นร้อยสิบหน่วยสองสูตรของอาจารย์งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายได้ตัวชนเด่นสี่ตัวนะครับ สองสูตรของอาจารย์ได้ตัวเดียวกันก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็มาสองตัวนะครับเลขเจ็ดกับเลขแปดครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สองสูตรของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้ากับหก เจ็ด แปด ขออภัยกับห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขห้า มาลุ้นกันครับตัวชนจะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยนะครับเลขเด่นแบบ เจ็ดตัวงวดที่ผ่านมามาครบบนเลยทุกท่าน มีเลขหกไปเข้าหลักร้อยแล้วก็มีเจ็ดกับแปดนะครับเข้าสิบกับหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์วันชัยคำนวณได้หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับ สิบล่างของอาจารย์จะมีอยู่ห้าสูตรทุกท่านได้ตัวชนเด่น ตัวเดียวนะครับก็คือเลขสามงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สามก็เข้าจริงนะครับหวยออกสามหก ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลขหนึ่งตัวรองก็จะมีเก้า ห้า แปด สี่ มาต่อกันที่แนวทางหน่วยล่างสองสูตร งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง ได้ตัวชนเด่น สามตัวก็คือหก เจ็ด แปด มีเลขหกเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามหก งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสองเข้าหลักหน่วยแถมหลักสิบมาด้วยก็คือเลขสาม ส่วนแนวทางงวดใหม่ สองสูตรของอาจารย์ได้หก เจ็ด แปด หนึ่งกับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ตัวชนเด่นตัวเดียวทุกท่านก็คือเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างสองสูตรมัดรวม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัยมัดแล้วมี สามหกอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งมัดกะเก้าศูนย์หนึ่งสอง ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดนางฟ้าราศีมังกร งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มีหกแปดเจ็ดทุกท่านคำนวณได้ศูนย์หนึ่งเก้า ทางเดินเลขเจ็ดงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับเข้าหกงวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับแอดนางฟ้าคำนวณได้สี่ห้าเก้านะครับสูตรนี้ จัดไปทุกท่านสี่ห้าเก้า วันที่ก็สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางบนมาตัวเลขเด่นแบบสองตัวของแอด Chalada งวดที่ผ่านมาแอด Chalada คำนวณได้สี่กับหก ก็มีเลขหกเข้าหลักร้อยหวยออกหกแปดเจ็ด กลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับคำนวณได้สี่กับหกครับ ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สูตรคำนวณร้อยสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแอด Chalada คำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดก็ มาสามตัวเลยทุกท่านมีหกมีเจ็ดแล้วก็มีแปดนะครับหวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับ แอด Chalada คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่งสอง แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยกะ แนวทาง บนมาตัวนะครับของแอด Chalada มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบบน ของแอดว่านงวดที่ผ่านมาหลักสิบของอาจารย์มีเลขแปด แถมหลักหน่วยแถมหลักร้อยมาด้วยนะครับมาครบบนเลย งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบบนเลยนะครับงวดที่ออกห้าหกสาม สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับสิบหกเมษายนหกแปด สูตรหลักสิบของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ แนวทางของแอดว่านนเรศวร มาต่อกันที่แนวทางสิบบนของแอดชวโรจน์งวดที่ผ่านมา ก็มีเลขแปดนะครับ เข้าหลักสิบ ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบด้านบนตรงกลางคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับ สูตรคำนวณสิบบนของแอดชวโรจน์ มาต่อกันที่แนวทางสิบบน เลขเด่นสามตัวของ อ พี งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่านไม่มีเลขแปดนะครับ มีเจ็ดไปเข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ครับสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สาม หกทุกท่านศูนย์ สาม หก แต่ชอบก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ แต่สูตรของอาจารย์เป็นสูตรสิบบนครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรสนบน เลขเด่นแบบสามตัวงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้สูตรนี้ของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้แปด สาม ห้าทุกท่านแปด สาม ห้า ต่อมาก็อีกสูตรหนึ่งนะครับสนบนสูตรนี้ ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขแปดเข้าหลักสิบ งวดใหม่ได้ห้า แปด ศูนย์ทุกท่านห้า แปด ศูนย์ แนวทางของ อ พี นะครับชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป มาต่อกันที่แนวทางหลักหน่วยบนสมุดบันทึกใครรอใครตามใครถามหา อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดครับเข้าหลักหน่วย หวยออกหก แปด เจ็ด ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ด แปด ศูนย์ สามนะครับ เจ็ด แปด ศูนย์ สามทุกท่านมาแล้วนะครับ หลักหน่วยบนสมุดบันทึก มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างตัวเดียวของหวยชุมแพ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ คำนวณได้เลขสามก็เข้าหลักสิบนะครับหวยออกสาม หก งวดก่อนนั้นก็ได้เลขสามนะครับงวดที่ออกสาม สอง งวดใหม่ครับใบฝั่งทางขวาสุดอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง ตามนี้นะครับใครถามหาสูตรนี้แคปหน้าจอให้ไวครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชัยชุมแพนะครับเลขเด่นล่างแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมามีเลขสามเข้าหลักสิบ งวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับอยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้เจ็ดแปดสี่ห้าหวยออกสามหกครับหลุด ส่วนแนวทางงวดใหม่ คำนวณได้สามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับสามสี่ศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมัดรวมสูตรเด่นล่างนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขหกนะครับเข้าคำนวณได้หกเจ็ดแปดนะครับหวยออกสามหก แนวทางงวดใหม่คำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่าน สามสูตรของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นสองตัวก็คือศูนย์กับหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางหลักหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวสูตรนี้งวดก่อนมีเลขหกนะครับเข้า หวยออกสามหก งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ